ฝนก็ตก ดูอากาศทุกคน อันนี้อยู่แม่น้ำกกนะ นี่ยายวันก็มาอยู่ใต้สะพานแม่น้ำกกเหมือนเดิม มาดูสภาพน้ำนะคะ เพราะว่าทางเชียงใหม่น้ำมันท่วมเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะไหลมาไหมก็เหมือนเดิมนะคะ น้ำก็อยู่ในระดับที่ต่ำเนาะ แต่ก็ขุ่น น้ำก็ขุ่นเหมือนเดิม กำลังนะคะ กำลังทำ อันนี้ ข้างบนก็ตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ ข้างล่างก็ทำงานกันเพียบ นู่นนะคะมืดตึ๊บเลยทุกคนฝนวันนี้น่าจะทั้งวันนะ ฝน ฝนน่าจะตกทั้งวันนะวันนี้ คนที่เขามาทำงานเขาก็จะมาทำงาน มาถ่ายบรรยากาศนะคะ ของแม่น้ำกกนะคะนี่เขากำลังเสริม คิดว่าจะเสริมให้สูงเนาะ ทำถนนลง ไม่รู้ว่า ปีที่แล้วลงไม่ได้นะสงกรานต์นะ น้ำมันแดงนะมันเป็นอะไร สารหนูอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนนะที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ กินไม่ได้นะคะปลาก็ยังกินไม่ได้เลยทุกคนแม่น้ำกก นี่ดูบรรยากาศมืดตึ๊บ น้ำก็ยังไม่ขึ้นนะคะ น้ำก็ยังไม่ขึ้น ข้างบนก็เติมลงนะคะเติมลงนะคะ ปีที่แล้วเนี่ย ข้างบนเนี่ยที่น้ำท่วมอ่ะ นะ กำลังจะมาเสริมนะคะ เสริม เสริมดินเสริมเสริมยังไงเนาะแล้วน้ำมันพัดมาน่ะทุกคน ใช่ไหม เออ ดูเนี่ยยังยังลงไปเยอะเลยนะตรงเนี้ยเมื่อก่อนเขาจะถมขึ้นเนี่ยน้ำมาครั้งวันนั้นน่ะ นี่ยายวันก็มาอัปเดตสถานการณ์นะคะเพราะทางเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่น้ำท่วมมันจะไหลมาไหม เนาะ นี่ น้ำก็ไหลนะคะแดงอยู่ แดงแดงแดงตรงนู้นฝั่งนู้น ปีนั้นท่วมหมดเลยนะคะดูดูไปฉำฉานู่นทุกคน ปีที่แล้วนะ เนี่ยดูไปดูไปฉำฉามันท่วมหมดเลยน้ำไปหมดเลย ใครคงจะ เข้าไปดูคลิปยายวันนะคะคลิปที่ถ่ายไว้ตอนน้ำท่วมนะ น้ำมาเยอะมาก นี้ก็ปกตินะ ข้างบนก็จะตกนะ มืด คิดว่าวันนี้ทั้งวันแหละ ปอยปอยปอยยายวันก็แวะมาเอาบรรยากาศให้ดูนะคะว่า น้ำแม่น้ำกกยังไม่ขึ้นนะคะ ทุกคน ยังไม่ขึ้นนะคะ ยังเห็นตอหม้อข้างล่างอยู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะ แค่นี้ก่อนเด้อ